ต่อมาเป็นคลิปที่2นะฮะที่จะพูดถึงเรื่อง ยานยนต์นะฮะประจำตัวของประชาชนทุกๆคนนะ ผมได้ยกตัวอย่างเลยว่ารถสีขาวเนี่ยท้ายจะหดเข้ามานะฮะ หดเข้ามานะฮะประมาณสักเมตรหนึ่งอะนะ ส่วนข้างๆก็หดเข้าไปอีก ข้างละ20เซน รถก็จะกว้างแค่1เมตร แล้วคนนั่งอยู่ตรงกลาง นะ แล้วข้างหลังก็จะใส่ของได้ ทุกคนมียานยนต์ประจำตัวแบบนี้ราคาไม่แพง นะ ส่วนรถ อันนี้มาแทนกลุ่มรถเก๋งนะส่วนมอไซค์ก็จะมีเหมือนกันมาแทนกลุ่มมอไซค์ก็มีเหมือนกันก็ตัวเล็กลงหน่อยอาจจะเป็น3ล้อ แต่มันเป็น3ล้อแบบโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเป็น100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะมันไม่ใช่3ล้อแบบ จีนวิ่งเชื่องช้าเกะกะบนถนนนะไม่ใช่นะเป็น3ล้อที่ปราดเปรียวเป็นซุปเปอร์ ตุ๊กๆอ่ะอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ตุ๊กๆแบบนี้นะอันนี้ตุ๊กๆถูกไหมฮะอันนี้เป็น2จังหวะก็สร้างมลพิษ มลภาวะเหมือนกันนะ มันหมดยุคแล้ว ถึงแม้จะเป็นตู้ไฟฟ้าก็เหมือนกันก็ยังเป็นยังภาพ3ล้อ รับจ้างอยู่ต่อไปรถรับจ้างไม่มีเพราะทุกคนมียานยนต์ประจำตัวแล้วรถตุ๊กๆก็จะหมดหายไป ผมก็ไปแปลงรถตุ๊กๆไปเป็น3ล้อแบบ ซุปเปอร์ตุ๊กๆอ่ะมันก็ไปแทนมอไซค์กลุ่มมอไซค์อ่ะแต่นี่กลุ่มมอไซค์ก็รถไม่ล้มละ ไม่ล้มแล้วกันแดดกันฝน คุณภาพสูงกว่าขี่2ล้อเพราะฉะนั้น2ล้อก็คนจะไม่ค่อยใช้ จะมีใช้เฉพาะกลุ่มที่เขารักจริงๆอันนั้นก็ให้เขาขี่ไปมันเป็นศิลปะในการขี่ที่เขาอยากขี่ เป็นพวกบิ๊กไบค์พวก chopper พวกอะไรก็ว่ากันไปเป็นแก๊งอะไรก็ไป <laughs> อันนั้นไม่ได้ไปห้ามนะฮะเพียงแต่ว่าที่นี่ มีมาตรฐานมาให้เลือก ก็ ไม่มีตุ๊กๆไม่เพราะว่าทุกคนมียานยนต์ประจำตัว ไม่มีบริการวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีแท็กซี่ก็ไม่มี รถเมล์ไม่มีทุกคนมียานยนต์ประจำตัวนี่มันโลกมันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตุ๊กๆก็แปลงตัวเองอะ อัปเดตตัวเองอะตุ๊กๆอัปเดตตัวเองไปเป็นอะไร ไปเป็นรถ3ล้อตุ๊กๆแบบซุปเปอร์ตุ๊กๆอะ เหมือนรถเก๋งอะรถเก๋งก็มีซุปเปอร์คาร์ใช่ไหมนี่ซุปเปอร์ตุ๊กๆก็คือ มีตัวถัง สะอาดสะอ้านดูไฮเทคสมัยใหม่นะแต่เป็น3ล้ออย่างเงี้ย ผมออกแบบสำหรับแทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็เป็น3ล้อจาก2ล้อก็เพิ่มมาอีกล้อเป็น3ล้อแต่วิ่งเป็นความเร็วเป็นร้อยเลยนะ100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ นะเพราะนั้นปราดเปรียว ส่วนกลุ่มรถ เก๋งก็ได้อธิบายไปแล้วส่วนกลุ่มรถ กระบะ ที่เราบรรทุกของเนี่ย ไอ้นี้ก็ยังมีอยู่ ก็ยังมีอยู่นะรถตู้ก็ยังมีอยู่นะ คือคนที่มีรถประจำตัวเนี่ยนะ เวลาที่ท่าน อยากจะไปเป็นส่วนตัวหมายว่าท่านอยากจะไปเป็นส่วนตัวหมายว่ามีห้องทำงาน มีห้องน้ำอะไรเงี้ยก็คือรถตู้นั่นเองอ่ะรถตู้มันเป็นรถที่ ครบเครื่อง ท่านอยาก มีที่นอนมีที่ทำงานไปนั้นขับไปได้คนเดียวก็ขับไปได้นะแต่ถ้าเป็นขับรถเก๋งอย่างเงี้ย กับ SUV เนี่ย ที่นี่จะ จะไม่ส่งเสริมนะฮะไม่ส่งเสริมรถเก๋งและ SUV เพราะถือว่าท่านไปคนเดียวเนี่ยไปขับรถโอ้โหเบลอเบล่ากินพื้นที่ทรัพยากรก็เปลืองพลังงานก็แยะซีซีก็มากไม่จำเป็นต้องไปใช้พวกนั้นถือว่าเป็นของฟุ่มเฟือยเปลือง กินพื้นที่จราจรอีกต่างหาก ถือว่าเป็นน่ารังเกียจกลายเป็นน่ารังเกียจนะในสังคมยุค AI เพราะทุกคนมียานยนต์ประจำตัวแล้วคุณจะมาขี่ นอกจากคุณจะมีภารกิจจำเป็นมีเหตุจำเป็นจะต้องมีความเป็นส่วนตัวมีห้องทำงาน แล้วคุณลากไปอันนั้นคุณใช้รถตู้เพราะรถตู้มันก็เท่ากับรถเก๋งอะ ล้อระยะล้อมันเท่ากันอะ เท่ากับรถกระบะเหมือนกันมันก็เท่ากัน อันนี้ไม่ว่ากันเพราะทุกคนก็มีภารกิจแตกต่างกันไปถูกไหมคุณก็ใช้รถตู้คุณอยากจะมีความเป็นส่วนตัวก็ใช้รถตู้แต่ถ้าคุณ ไม่ได้ส่วนตัวไปแบบคล่องสบายคุณก็ใช้รถประจำตัวไปเฉพาะตัวคนเดียว แล้วคุณไม่ต้องไปเผื่อใครบรรทุกใครมันในอนาคตทุกคนมียานยนต์ประจำตัวเพราะฉะนั้นรถเก๋งมันจะหายไปไม่ต้องไอ้รถเก๋งสมมติมัน สำหรับคือคนไม่มีเงินเงินไม่เท่ากันไง มันก็เลยต้องมาอาศัยนั่งกันไปเนี่ยแล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบชีวิตเขาไปด้วยพาเขาไปอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่ต้องไปรับผิดชอบชีวิตใครคุณรับผิดชอบชีวิตคุณคนเดียว มันเป็นโลกใหม่แล้ว คอนเซปต์ใหม่นะ เพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องใหม่แต่ทีนี้ไอ้การที่จะทำให้ <coughs> ขายได้เร็วไวเนี่ยมันก็ต้อง ออเดอร์มีแล้วนะตอนนี้สมมุติว่า มีออเดอร์แล้วนะบ้านทุกหลังเนี่ยไม่ว่าบ้านหลังเล็กหลังน้อยหมู่บ้านตำบลไหนๆก็แล้วแต่ มีออเดอร์มาแล้วนะ พอออเดอร์มาเนี่ย ที่นี่จะผลิตผมออกแบบเตรียมไว้ฮะ สำหรับกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็เตรียมไว้ละกลุ่มรถเก๋งก็เตรียมไว้ละ ทีนี้ ประชาชนก็ซื้อเลยครับสั่งซื้อตกลงซื้อเลย นะท่านก็สั่งซื้อเลยครับพูดง่ายสั่งซื้อเลยนะครับ ทีนี้การสั่งซื้อเนี่ยผมก็จะจัดอย่างนี้ นะ ก็จะเชิญ คุณลลิสามโนบาล ทุกคนคงรู้จักนะลลิสามโนบาลนะฮะ มา เปิด ระบบจราจรอนาคตเป็นระบบทางไหลนิรันดร์มาเปิดนะ เปิดระบบจราจร ทำไมต้องใช้ลลิสา ทำไมต้องใช้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของโลกก็ต้องใช้ด้วยครับเพราะว่าเราจะเผยแพร่ระบบจราจรของเราไปทั่วโลก แล้ว ประเทศไทยก็จะมีได้คำสั่งซื้อจากประชากรทั่วโลก เป็นแพ็กเกจเหมือนประเทศไทย เห็นภาพไหมครับ เห็นภาพไหมครับ นั่นหมายว่าประเทศไทยโอ้โห มีออเดอร์สั่งซื้อล่วงหน้า แล้วมันเป็นแพ็กเกจหมายว่าโอ้โห เราไปติดต่อประเทศไหนเนี่ยถ้าบอกว่าได้ข้อตกลงเนี่ยประชากรของประเทศนั้น ต้องใช้ยานยนต์ประจำตัวเหมือนประเทศไทยดังนั้นคนไทยต้องทำไมใช้ยานยนต์ประจำตัวให้เขาเห็น อยู่แล้ววิ่งในระบบจราจรไหลนิรันดร์ของผม เพราะไม่มีรถติดไม่มีไฟดวงไฟแดงกันแล้วกทมนี่รถจะไหลกันหมดเลยแล้วทุกคนใช้รถยนต์ประจำตัวรถเล็กๆแล้ววิ่งคล่องในทางไหลนิรันดร์ ซอกซอยไม่ติดกันอีกละ ตอนนี้รถราคาถูกมือสองเต็มไปหมดเลยจอดกันตาม ซอยเต็มไปหมดเลย ซอยเลยเบียดถูกเบียด คับแคบรถก็วิ่งกัน ชักช้าคับแคบไปหมด นะต่อไปมันจะวิ่งคล่องสะดวกนะ ทางจราจรก็ทางไหลนิรันดร์โอ้ยิ่งคล่องมันจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอ่ะโอ้ประเทศไทยแก้จราจรหายขาดเพราะทุกคนมียานยนต์เป็นตัวไม่มีรถเมล์ไม่มีแท็กซี่ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีวินแล้วรถยนต์มันเป็นแบตเตอรี่หมด ใช้แบตเตอรี่หมดเลยแบตเตอรี่แบบ ไม่ก่อปัญหามากแล้วแบตเตอรี่เป็นอย่างนี้ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเป็นเรื่องของรัฐ ประชาชนไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่มันต่างกับ รถไฟฟ้าทั่วไปนะรถไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยคุณซื้อคุณต้องซื้อคุณซื้อแบตเตอรี่ด้วยแล้วคุณต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เอง แต่ในระบบของผมเนี่ยประชาชนไม่ต้องมาซื้อแบตเตอรี่ไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่แบตเตอรี่ถือว่าเป็นของรัฐ รัฐผลิตแล้วแบตเตอรี่นี่หมุนเวียน เราจะใช้แบตเตอรี่แบบเนี่ยสำหรับกลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มรถเก๋งขนาดเล็กเนี่ยเวลาคุณมาจอดปุ๊บเนี่ยเหมือนคุณเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบตอ่ะคุณกดคลิกมันก็ร่วงปั๊บใช่ไหมสมมติรถคุณวิ่งมาปุ๊บเนี่ยปุ๊บคุณจอดที่ตรงจุดอ่ะจอดตรงจุดปุ๊บเดี๋ยวไอ้อัตโนมัติมันทำเองหุ่นยนต์อัตโนมัติมันก็กดปุ๊บ กดปุ๊บแบตเตอรี่ก็ร่วงปั๊บ แล้วก็เอาดึงแบตเตอรี่ออกแล้วแบตเตอรี่ใหม่ก็เคลื่อนเข้ามาแล้วใส่เข้าไป ดังคลิกก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะไม่ถึงนาที เปลี่ยนแบตไม่ถึงนาที เข้าใจไหม แต่ถ้าคุณซื้อมาเองคุณต้องมาชาร์จมันอีกหาที่ชาร์จก็ยาก ชาร์จก็ใช้เวลาอีก แต่ถ้าเผื่อว่ารัฐ มี จุดชาร์จแบตได้มีจุดเปลี่ยนแบตไม่ใช่ชาร์จแบตจุดเปลี่ยนแบต คุณวิ่งไปปุ๊บไม่ถึงนาทีคุณก็เปลี่ยนแบตเสร็จละ เข้าใจไหมคือถอดเข้าถอดออกแค่นั้นเองอะถอดอันเก่าออกเพราะแบตมันของรัฐหมด คุณก็เอาแบตเก่ามาเลยแล้วคุณก็ใส่เข้าไปคุณก็จ่ายแค่ค่าที่เขารัฐจะมีสถานีชาร์จอยู่ตามทุกตำบลดังนั้นทุกตำบลตอนนี้ เปิดรับเลยนะครับผมจะออกแบบรถยนต์ หมู่บ้านรถยนต์ตำบลอ่ะเป็นรถประจำเป็นรถสำหรับกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก่อนเพราะหมู่บ้านจะใช้ ก็เป็นรถ กลุ่มมอเตอร์ไซค์ รถตำบล รถหมู่บ้านรถตำบล แล้วก็เป็นรถเก๋งก็จะเป็น ใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งรถเก๋งนี่จะเป็น จะมี เมื่อกี้พูดถึงลลิสามโนบาลใช่ไหมมาเปิดระบบจราจร ไหลนิรันดร์ระบบจราจรไหลนิรันดร์ เพื่อที่จะ จูงใจประชาชนทั้งหลายมาใช้แพ็กเกจนี้ ประชาชนทั้งหลายของแต่ละประเทศก็จะมาใช้แพ็กเกจ เพราะเรามีพรีเซนเตอร์ทีนี้พรีเซนเตอร์เนี่ยเราจะจัดฉากอย่างนี้ เนื่องจากลลิสาเป็น คนบุรีรัมย์ใช่ไหมฮะเรามีปราสาทเขาพนมรุ้ง เราก็จะให้ลลิสาเนี่ย เป็นเหมือนตัวแทนของ พื้นที่บุรีรัมย์ นะแล้วก็ เชิญชวนเพื่อน ซึ่งแต่ละคนก็มาจากต่างที่กัน สมาชิกแบล็คพิงค์เขา ก็เช่นโรเซ่มาจากออสเตรเลีย แล้วก็เจนนี่ก็จากนิวซีแลนด์นะ จีซูก็จาก กรุงโซลใช่ไหมก็ให้เมืองแต่ละเมืองที่เขาเคยไปอยู่นั่นแหละ ให้เมืองแต่ละเมืองนั่นน่ะ เชิญศิลปิน โรเซ่เจนนี่จีซูนะมาเป็นตัวแทนของเมือง นะแล้วลิสาไปเชิญตัวแทนของเมืองเนี่ย มาร่วมงานมาร่วมงานที่ บุรีรัมย์มาที่ปราสาทเขาพนมรุ้ง นะ แล้วก็ลลิสานี่ก็จะมีรถของลลิสาเนี่ย คนละสี่รุ่น ดีไหมสี่รุ่นสี่รุ่นมอเตอร์ไซค์2แบบรถเก๋ง2แบบกลุ่มมอเตอร์ไซค์2แบบกลุ่มรถเก๋ง2แบบ ก็จะมี4รุ่น 4รุ่นเนี่ย เชิญมาที่เขาพนมรุ้งมาเพื่อจะมา เปิดตัวแล้วก็เปิดรับ ลงทะเบียนเหมือนจองเหมือนจองไว้ล่วงหน้า อย่างเงี้ยจองไว้ก่อน เสร็จแล้วภายใน2ปีเนี่ยรถมันผลิตได้อยู่แล้ว เพราะมีออเดอร์มาแล้วมีคำสั่งซื้อมาแล้วไงภายใน2ปี2ปีนี่ก็ ทั้ง4สาวนี่ก็จะมาแข่ง มาตั้งทีมแข่งอ่ะที่บุรีรัมย์นั่นแหละครับบุรีรัมย์ แข่งบุรีรัมย์ก็มีตัวแทนมาแข่งตัวแทนไปเดี๋ยว ก็จะมีการคัดเลือกตัวแทน เข้าลงไปแข่งแล้วก็พวกเธอก็คอยเชียร์อย่างเงี้ยเป็นทีมแข่งรถอ่ะแต่เป็นรถแบบ รถที่รถมาแทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์มาแทนรถเก๋งนะเป็นรถประจำตัว เป็นทีมแข่งรถประจำตัวเป็นแบบนี้นะฮะ นะมันจะทำให้เกิด จะเกิดตลาดการแข่งรถ ใหม่ นะมี circuit อยู่เป็นภาคไปเลย นะแข่งรถแบบเนี้ยรถประจำตัว ไม่ใช่รถฟอร์มูล่าวันนะเราก็มีเหมือนกันฟอร์มูล่าวันประจำตัวรถประจำตัวฟอร์มูล่าวันแบบฟอร์มูล่าวันอย่างเงี้ย ก็จะเปิดอีกสนามหนึ่ง ก็เปิดแข่งไป ประเทศไทยประเทศอื่นเหมือนกันก็จะมีแข่งก็กลายเป็น ประเทศไทยมีผลิตยานยนต์คันนี้ไปทั้งโลกแล้วก็จัดสนามแข่งอย่างนี้ไปทั้งโลกเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยเห็นภาพไหมยังเห็นภาพไหมฮะเพียงแค่ ประชาชนใช้ยานยนต์ประจำตัวนี่โอ้โหมันส่งผลไปยังทั่วโลกเลย นะแล้วพรีเซนเตอร์ แบ็คพิงมาเนี่ยก็จะทำให้ ทั้งโลกยอมรับเชื่อถือ แล้วมันเป็นเรื่องที่ ประชาชนทุกโลกต้องการนะ ประชาชนใครๆก็ต้องการยานยนต์ประจำตัวนั้นอ่ะแล้วระบบจราจรเราก็ไปวางระบบจราจรให้เขาเป็นทางไหลนิรันดร์หมดทุกประเทศหมดเลย มันไปเป็นแพ็กเกจเลยเห็นภาพไหมครับ เห็นภาพไหมครับท่านทั้งหลาย นะ ยานยนต์ประจำตัว เป็นเรื่อง ใหม่เป็นเรื่องโลกอนาคต แล้วแบตเตอรี่ไม่ต้องซื้อ รถมันก็จะราคาถูกลงไง แบตเตอรี่เป็นของรัฐ รัฐจัดหาแบตเตอรี่ แล้วประชาชนจ่ายแค่ค่าไฟฟ้าค่าไฟอ่ะ ค่าพลังงานอ่ะ ไอตัวแบตไม่ต้องมาจ่ายรัฐเขาดูแลเองเข้าใจเห็นภาพไหมครับเพราะนั้นก็จะได้ลดราคาไม่แพง อย่างมอเตอร์ไซค์อ่ะ100,000อ่ะ แล้วผ่อนได้ ผ่อนระยะยาวเลย100,000ยาว10 ปียังได้เลยเพราะ10 ปีแล้วเลิกไงผ่อนเสร็จก็จบ <laughs> เพราะรถให้มีอายุแค่10 ปี พอ10 ปีแล้วก็เลิกละผ่อน10 ปีโอ้โหไม่รู้สึกเลยเห็นไหมฮะ รถไฟฟ้าจากที่มันราคาแพงๆเนี่ยราคาอย่างเช่นราคา100,000เนี่ย คุณผ่อน10 ปีปีละ หมื่นเดือนละพันใช่ไหม ใช่ไหมเดือนละพันสบายเลยถูกไหมฮะผมคิดถูกป่ะเพราะใช้สมองคิดมันไม่เร็ว100,000แบ่งเป็น10ใช่ไหมมันก็หมื่น ปีละหมื่น แบ่งเป็นเดือน ก็เดือนละพันใช่ประมาณเนี้ยเดือนละพันสบายเลยได้รถ100,000นะ มันไม่เป็นภาระเลย เดือนละพันมีรถประจำตัววิ่งคล่องสะดวกโอ้ไปไหนนะ แล้วเวลาเปลี่ยนแบตอ๋อคุณไม่ถึง1 นาทีเปลี่ยนได้ละ เพราะมันใช้กดเปลี่ยนอะกดถ่ายเปลี่ยนแบตเห็นภาพไหมฮะ แล้ววิ่งในทางไหลนิรันดร์อีกโอ้ยทำไมสะดวกงี้โอ้โหยอดเยี่ยมเหลือเกิน โอ้โหอย่างนี้ประเทศไหนก็อยากมีมาตรฐานการ ไอเดินทางแบบนี้ทางไหลนิรันดร์อย่างนี้ ยานยนต์ประจำตัวทางไหลนิรันดร์ เปลี่ยนแบตง่ายไวโอ้แค่นี้กินขาดแล้วประเทศไทย ทีนี้รถยนต์ก็ผลิตชิ้นส่วนอะไรทำในประเทศไทยนะครับประเทศไทยเชี่ยวชาญชำนาญตรงนี้อยู่แล้วก็ทำที่ครับ แล้วออเดอร์ประเทศไทยมีเรียบร้อยแล้วไง มีเรียบร้อยแล้ว เห็นภาพไหมครับแตกต่างจากจีนนะ เพราะจีนเขาเล่นอยู่ในระบบทุนนิยมแต่ผมนี่ทุนสมมาตร ผู้ผลิตได้ราคาเท่าเทียมกันหมดไม่แตกต่างไม่มีใครผูกขาดเฉลี่ยกันหมดเลยถูกกำหนดมาแล้วให้เฉลี่ยกันหมด นี่คือ ระบบการค้าใหม่ที่ผมออกแบบเตรียมไว้ให้ อันยอดเยี่ยมใช้คำว่ายอดเยี่ยมเลยเพราะมีออเดอร์สั่งมาเรียบร้อย แล้วไม่มีทุนผูกขาดใดๆ มีแต่ เฉลี่ยใกล้เคียงกันหมด นะเห็นภาพนะเรื่องระบบจราจรแล้วก็พรีเซนเตอร์ที่เป็น วงแบ็คพิงค์ โดยลลิสานี่ ใส่ชุด เหมือนใส่ชุดนาง อะไรนะ ใส่ชุดเจ้าหญิงเจ้าหญิงปราสาทพิมายเอ้ยปราสาทเขาพนมรุ้งนะ ก็ เปิดตัวก็ตอนพระอาทิตย์ทะลุ ประตูทั้งหมดให้มันสวยงามอลังการฉากนี้โอ้ ถ้าถ่ายให้เป็นนะถ่ายแบบให้เป็นแบบหนังฮอลลีวูดเลยมันจะสวยงามอลังการมาก นะถ่ายทรงคุณค่าอลังการสวยงามมากเลย แล้วก็ชุดไทย ชุด นะเจ้าหญิง เขาพนมรุ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ขบวนพาเหรดขบวนลำยาวเฟ้ยอะไรเงี้ยมันก็มาอย่างอลังการยิ่งใหญ่ เปิดตัวแล้วก็ไปต้อนรับเพื่อนที่มาอีกจาก3เมือง ก็คือจีซูโรเซ่นะแล้วก็เชิญมา ภาพอลังการยิ่งใหญ่ นั่งช้างขี่ช้างมาก็อลังการยิ่งใหญ่คือพูดง่ายภาพอลังการยิ่งใหญ่มากเห็นภาพไหมครับมาที่เขาพนมรุ้ง ลลิสาไปต้อนรับเพราะเป็นเจ้าเมืองไงไปต้อนรับ เขาพวกเชิญมา เปิดตัวเชิญมาแล้วก็มาเปิดตัว ระบบจราจรใหม่ยานยนต์ใหม่ นะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ไป คือเชิญมาที่นี่ก่อนมาเขาพนมรุ้งก่อน มา ดูวิถีอะไรอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ตอนบ่ายหรือตอนค่ำไปเปิดตัวที่สนาม แข่งรถสกิจเปิดจองรถที่นั่นตรงนั้นนะ แล้วอีก2ปีรถผลิตแล้วเนี่ย จึงเอารถมาแข่งกัน นะอีก2ปีรถมาแข่งกันอีกก็มาที่เดิมอีกก็จัดแบบนี้อีกนะเป็นอย่างนี้นะอันนี้เป็นภาพที่ เตรียมไว้ออกแบบไว้ให้นะเห็นภาพนะ เอาละผมว่าคงได้ภาพกันแล้วนะว่า ยานยนต์ตัวเป็นอย่างไร ออเดอร์คำสั่งซื้อ สิ่งมหัศจรรย์คือออเดอร์คำสั่งซื้อประเทศไทยกินขาดกินเรียบร้อยหมดเลย อ่ะทุกคนต้องจ่ายอยู่ในแพ็กเกจหมด มีออเดอร์ไม่เรียบร้อยแล้วไงทุกคนต้องใช้ยานยนต์ประจำอย่างนี้ นะรถมีให้เลือก4ไอ้นี่อย่างเช่นของสมาชิกแบ็คพิงมีคนละ4รุ่นก็โอ้โหมีตั้ง46 16รุ่นนะให้เลือกอ่ะเยอะแยะแล้วเนี่ย16รุ่นนี่ก็เยอะแยะมากมายให้เลือกแล้วนะโอ้นะ เอาเปลี่ยนทุกๆ10ปีก็เปลี่ยนกันที นะอาจจะเปลี่ยนภายใน5ก็ได้ เปลี่ยนรุ่นนะแต่ว่า มันจะมีมาแทรกอ่ะมีบางคนก็อยากจะไม่ถึง10เอา5ก็ได้ก็แล้วแต่สมัครใจแต่ตาม มาตรฐานนะ10ปีต้องเปลี่ยนละหมดอายุเป็นภาคบังคับอ่ะทุกคนต้องเปลี่ยนรถใหม่ ก็จ่ายอีกก็พูดง่าย จ่ายเดือนละพันไปตลอดชีวิต <laughs> ผ่อน10ปี10ปีเปลี่ยนเดือนละพันอ่ะ ถ้าใช้คันละ100,000นะแต่นี่คนมันก็มีเลือกให้เลือกใช่ไหมคันละแสน200,000ไม่เกิน400,000หรอกคือมีระดับมาตรฐานเนี่ย100,000กลางๆก็200,000หรูหน่อยก็300,000อยากเด่นเป็นพิเศษอ่ะก็400,000นะแค่นั้นเอง มันก็คนเรามีหลายระดับไงก็มีให้เลือกนะเข้าใจเห็นภาพนะเอาละคลิปนี้ก็คงเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วนะออเดอร์มาเรียบร้อย ทีนี้การที่ผมจะออกแบบตัวแรกเนี่ยเป็นพวกกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก่อนเนี่ย ใช้ในหมู่บ้านก่อนเนี่ยจะออกตัวนี้ก่อน ออกทั้งรถยนต์ด้วยอ่ะเอาอย่างนี้ด้วยกันทั้งรถยนต์ด้วยกันก็จะไปออกตอนที่ ขบวนกู้ชาติประตัก2อ่ะที่จันทบุรีอ่ะเพราะว่า เมื่อรวบรวมจากใบจะทำการไป หลัง21เมษาไปแล้วนี่หรือถ้าได้วันที่21เมษาก็ดี ก็จะดีคือวัน21เมษาจะเคลื่อนขบวนออกจากกทมไปตั้งหลักที่จันทบุรี เคลื่อนขบวนกู้ชาติไปตัก2นะ เลียนแบบพระเจ้าตากนั่นแหละ ตอนนี้หนีออกจากกรุงไงจากกรุงศรีอ่ะ อาจจะในครั้งนี้เราหนีออกจากกรุงเทพ <laughs> ไปตั้งหลักที่จันทบุรีแล้วก็ออกแบบรถยนต์ที่นั่นก็เหมือนพระเจ้าตากไปต่อเรืออู่ต่อเรือ ดัดแปลงเรือสินค้าเป็นเรือรบอย่างเงี้ยเหมือนกันพอมายุคนี้เราก็ดัดแปลงเหมือนกัน ออกแบบยานยนต์ใหม่เงี้ยเพื่อไปทำการค้ายานยนต์ทั่วโลกแล้วก็ระบบจราจรใหม่ คือการกู้ชาติและสร้างชาติใหม่ยุค AI เนี่ยมันใหญ่กว่าสมัยพระเจ้าตากหนึ่ง เพราะมันเป็นระดับโลก งานมันจึงใหญ่ ใหญ่มากเลยเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านทั้งหลายที่อยากจะรื้อล้างสร้างประเทศไทยใหม่สมัครเข้ามาร่วมขบวนกู้ชาติประตัก2ครับเชิญครับที่นี่ยินดีต้อนรับ นะ ผมแอดธรรมวิทยายินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ